สองศูนย์หกศูนย์ Mothership Talk Stage ก่อนวันสิ้นโลก
สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสายประวัติศาสตร์ สายดาราศาสตร์ สายทฤษฎีสมคบคิด หรือว่าสายลี้ลับนะครับ งานนี้งานของคุณเลยครับ
พบกับเวทีทอล์คครั้งยิ่งใหญ่จากไทยรัฐสตูดิโอ ที่จะพาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวคำทำนายวันสิ้นโลกจากหลากหลายตำนาน ตั้งแต่ไทยยันเทศ ประวัติศาสตร์ ยันอนาคต ดาราศาสตร์ ยันมิติแห่งโลกวิญญาณ
ย้อนรอยหายนะที่เคยถูกพูดถึงในหน้าประวัติศาสตร์ และการงัดทุกความถนัดของเหล่า speaker มาพูดคุยกัน
ไม่ว่าจะเป็นวิวัฒน์ พี่เผือกพงศธร ฟาโรห์ โจ้บองโก้ กรเคที และพี่ป๋องกพล เพื่อมองหาทางเอาชีวิตรอดของมวลมนุษยชาติ
มารวมตัวฟังกันแบบสดๆ พร้อมกับแสงสีเสียงตื่นตาตื่นใจในโรงภาพยนตร์สยามภาวลัย ณ พารากอนซีนีเพล็กซ์ครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ บัตรเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้วครับ ทาง The Concert นะครับ มาร่วมเป็นผู้รอดชีวิตไปด้วยกันครับ
เราได้เห็นว่ามนุษย์ใช้ความครีเอทีฟและการคิดค้นจำนวนมากเพื่อหาเครื่องมือมาฆ่ากัน แล้วมันมีหลายรูปแบบหลายอย่างมาก ถ้าเราไม่นับเรื่องระเบิดทุกประเภทที่พูดกันมานะครับผมก็มีเครื่องบินรบซึ่งแบบบินหลบเรดาร์มีระเบิดที่ทิ้งลงมาต่างๆนะครับผมก็มีโอกาสได้เห็นบ้านชาวบ้านที่โดนระเบิดลงจากเครื่องบินของพม่าแบบระหว่างนอนอยู่อะไรเงี้ย flamethrower เผากันให้ตายไปข้างแบบนานาจิตแบบคิดกันมาแบบเยอะเหลือเกิน
อืม
แล้วสงครามอิรักเนี่ยสุดท้ายเขาสรุปยอดกันว่าอเมริกาใช้เงินไปหนึ่ง trillion ดอลลาร์คือหนึ่งล้านล้านดอลลาร์มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง <laughs> เยอะมาก
เยอะมากครับ นึกภาพว่าเงินนี้ถ้าถูกเอาไปใช้ในการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุข การศึกษาภาวะโลกร้อน
สิ่งแวดล้อม เออ แล้ว trillion นี่ให้เทียบกับอย่างอื่นในประวัติศาสตร์มันแทบไม่มีอะไรที่ราคาถึง trillion ดอลลาร์เลยนะ <laughs> ลองดูหนังทั้งหลายที่แปะในห้องนี้ก็ดีหรือหนังหลายๆเรื่องเนี่ยจริงๆมนุษย์แอบจินตนาการถึงโลกที่โดนเซตใหม่แบบ reset กันอะเอากฎระเบียบทุกอย่างทิ้งไป dystopia อะไรทั้งหลายแบบหนัง popular สุดใน Netflix เลย Squid Game
โอ้โฮ ครับ
เออหรือหนังอย่าง Hunger Game อย่างอะไรเงี้ย
อืม
คือเราไม่ได้บอกว่าเราจินตนาการอยู่แค่เรื่องพวกนี้นะแต่ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่อยู่ในหัวมนุษย์มายาวนานว่าแบบถ้าทั้งโลกมันไร้กฎระเบียบหรือสิ้นเชิงหนังซอมบี้ในแง่หนึ่งก็เป็นตัวแทนของความรู้สึกตรงนี้บางครั้งผมไปอยู่ในพื้นที่พวกนี้ผมก็แอบ imagine เหมือนกันว่าอยู่ดีๆถ้าทั้งกฎระเบียบของโลกมันหายไปเลยแบบเราไม่ต้องมาแคร์เรื่องที่เราโดนกำหนดว่าต้องแคร์แล้วเกรดเงินเดือน
อืม
หุ้นขึ้นหุ้นลง
อืม ทรัพยากร ลูก
เออ reset ใหม่แม่งหมดเลยความรู้สึกผมในตรงนั้นนะเออแม่งโล่งดีนะ
เรื่องอะไร
reset กันใหม่หมดเลยแต่ว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเลือกจะทำได้ หรือไม่ใช่สิ่งที่ใครคนใดคนหนึ่งกำหนด แต่ถ้าสมมติอยู่ดีมันบังเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วโลกใบนี้มัน reset ตัวเองเนี่ย ผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลัง งานหนังงานวรรณกรรมที่มาในความรู้สึกนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะมนุษย์ทุกคนแอบมีความอยากตรงนี้เหมือนกัน
อืม
เออ คือถึงแม้เราไม่ได้กลายเป็น กระสอบกระสุน เราไม่ได้กลายเป็นแรงงานทาส แต่มันก็มีความน่าเบื่อหน่ายในอีกแบบไปเยอะเหมือนกัน แล้วคนก็แอบมีความรู้สึกอยากจะ reset กันเยอะเหมือนกัน
feeling อย่างนี้ไหมพี่สิงห์เหมือนแบบเขาบอกว่าซ่อมยากกว่าสร้างใหม่
อืม
คือแบบตอนนี้ว่าเราเราไม่รู้จะซ่อมยังไงละทุกอย่างมันดูแบบ จับตรงนี้ก็ติดเงื่อนตรงนี้ ดึงตรงนี้ก็ติดปมตรงนี้
อืม
งั้นเอากรรไกรหยำให้หมดเลย ล้างกันใหม่
อ่า ผมว่ามันมันมันมีใต้จิตสำนึกของคนจำนวนมากหรือของสังคมแล้วกัน มีความแอบอยากตรงนี้อยู่ เออเราเลย enjoy จินตนาการถึงเรื่องราวพวกนี้กันค่อนข้างเยอะ
พี่สิงห์ให้ผมคิดหนึ่งเนี่ยปีหน้าผมจะมี มันเป็นงานทอล์ก
ครับ
แล้ว เขาพูดถึงเนี่ยแหละวันสิ้นโลกคือทุกอย่างเละล้างกันหมดผมเลยอยากจะมองแต่ตอนที่ผมไปมันมีมุมมองหลายอันมากเห็นพี่สิงห์พูดถึงประเด็นนี้ผมรู้สึกว่า ในมุมมองของพี่สิงห์ครับอย่างผมอ่ะจะมาในเวความเชื่อ
ครับ
ชาวไวกิ้งมายันบางคนก็มีเรื่องอุกกาบาตนั่นนี่
<chuckles> เออ
แต่ในหนังเรื่องหนึ่งที่หลายๆเรื่องที่เราได้มีโอกาสเจอคือวันสิ้นโลกเกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์และหลายๆครั้งเกิดจากสงครามเนี่ยทุกวันนี้เรากำลังคุยเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ถ้ามหาอำนาจทั้งโลกกดปุ่มนี้พร้อมกันเนี่ย
อืม
ผมชอบคำพูดผมไม่รู้ไอน์สไตน์พูดจริงไหมแต่ผมเคยอ่านมาบอกว่าเขาไม่รู้ว่า สงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยเราจะรบกันด้วยอะไรเสียหายขนาดไหน
อืม
แต่เขาบอกว่าสงครามโลกกันครั้งที่สี่เราจะรบกันด้วยก้อนหินและท่อนไม้
<chuckles> คือมันกลับไปจุดนั้นแล้ว
อืม ใช่ไม่เหลือเลยสำหรับพี่สิงห์พี่สิงห์มองว่าถ้าโลกมันต้องสิ้นในวันสิ้นโลกในมุมมองพี่สิงห์ที่ผ่านทั้งเรื่องของสงครามเองก็ดีหรือแม้กระทั่งที่พี่สิงห์เคยออกมาขับเคลื่อนประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศของโลกที่แบบผมชอบคำหนึ่งของพี่สิงห์มากการเมืองเรื่องรองโลกร้อนของจริงอ่ะ
อืม
พี่สิงห์มองว่าอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้โลกนี้ไปสู่จุดจบ
คือเอาถ้าเรามองในมุมมองความเชื่อก่อนเราไม่ได้คิดในเรื่องโหราศาสตร์เรื่องอะไรนะครับแต่ว่า ดูเหมือนว่าภูมิปัญญาเก่าแก่ของมนุษย์ แทบจะทุกแขนงเลยมองเรื่องปฏิทินของโลกเอาไว้ว่ามันมีเขาดาวอะไรบางอย่างอยู่ที่ทุกอย่างมันจะ reset ตัวมันเองนะฮะ ถ้าดูของพราหมณ์ก็จะมีเรื่องของการ เข้าออกจากภพนี้กลับไปสู่อีกภพนึงอะไรเงี้ยนะ เราเองไม่ได้มองว่าจะมีแบบอะไรที่มันเป็นภัยเหนือธรรมชาติอะไรเข้ามาแต่สิ่งที่เราเห็นได้คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีวัฏจักรของมัน เกิดมา ขยายใหญ่ เบียดเบียนกันทำลายล้างกันเกิดใหม่ ขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็ล่มสลายหายไป
อืม
ทีนี้เงื่อนไขปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะค่อยๆก้าวข้ามการเกิดโตและขยายของชาติของจักรวรรดิต่างๆไปไปสู่การเติบโตและขยายของมนุษยชาติโดยรวมการขยายและเติบโตของมนุษยชาติโดยรวมเนี่ยมันกำลังมาชนกำแพง
อืม
อันใหม่เป็นเพดานซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อนคือความสามารถในการรองรับชีวิตของดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่ง จำกัด แล้วเรามีมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เปรียบเทียบได้ง่ายสุดก็คือ climate change อย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยซึ่งโลกนี้กำลัง react กับการกระทำของพวกเรา แต่ว่ามันก็มีอีกหลาย ๆ อย่างซึ่งเกิดขึ้นนะฮะ แต่ถ้าเป็นเป็นเรื่องภาวะเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศเนี่ย โลกที่เราจะเห็นในอีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ภัยพิบัติที่มากขึ้น จะเป็นไฟป่า เป็นอากาศเป็นพิษ เป็นน้ำท่วม เป็นพายุ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันกำลังพาเราไปสู่จุดที่มนุษย์ขยายมากขึ้น บริโภคต่อหัวมากขึ้น ในระบบนิเวศซึ่งมีเพดานของมัน แล้วผลพวงที่เราพูดเป็นรูปธรรมได้เนี่ย พอภัยพิบัติเหล่านี้มากขึ้นเนี่ย มันจะไปขยายความเสี่ยงเชิงสังคมซึ่งมีอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งพูดแต่ก่อนคนไทยจะรู้สึกไกลตัวอะไรเงี้ย รอบนี้เลิกเกิดเรื่องที่หาดใหญ่ปุ๊บทุกคนเห็นภาพทันที
เออใช่ใช่ ใช่
ปัญหาเชิงการเมือง ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความเหลื่อมล้ำมีอยู่แล้วแต่พอภัยพิบัติธรรมชาติเข้าไปปุ๊บ
อืม
มันโดนจูนให้มันแรงขึ้น
ใช่
โหดขึ้น
ใช่
ทุกอย่างมีจำกัดจำเขี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งจะชัดเจนมากขึ้นก็คือความขัดแย้ง
การชิงทรัพยากร
ใช่ แล้วการแย่งชิงเหล่านั้นก็นำมาซึ่งความรุนแรง ซึ่งในสเกลเพื่อนบ้านก็อาจจะแค่ตีหัวกัน แต่สเกลระหว่างชาติก็นำไปสู่สงครามที่มากขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมมองเนี่ยไอ้ภาวะการเพิ่มขึ้นของความขัดแย้ง การที่เรามีผู้ลี้ภัยมากขึ้นเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรของมนุษย์ที่กำลังขยายและไปชนกับเพดานมากขึ้น แล้วนี่คืออาการของมัน
คือเหมือนตอนนี้เหมือนเรากำลังเบียดแล้วก็บดกับเพดานอ่ะตรงปลายๆเริ่มจะเห็นการเบียดอัดไปเรื่อยเบียดอัดไปเรื่อยซึ่งพี่สิงห์มองว่ามันไม่มีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งอันเดียวแต่มันคือทั้งหมดทั้งมวลอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่อยๆงวดกันเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่
ใช่ แล้วมันคือส่วนหนึ่งของการที่เราไม่สามารถหยุดตัวเองได้ ไม่สามารถหยุดขยายได้ ไม่สามารถหยุดแพร่พันธุ์ ไม่สามารถหยุดการกลืนกินทรัพยากรได้ เพราะ
อืม
ถ้าสมมติว่าทั้งโลกตกลงร่วมกันว่าแค่นี้พอนะ ไม่ต้อง growth ก็ได้ ไม่ต้อง population growth ไม่ต้อง จี ดี พี growth ก็ได้ อาจจะพอไปได้ แต่มันไม่มีทางไง
โอ้โหไม่มีครับ
ไม่มีทางที่เราจะหยุดตัวเองได้
อืม
แล้วถ้าเราหยุดตัวเองไม่ได้เนี่ย เราก็จะเจอกำแพงกับของสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ ก็คือกำแพงของดาวเคราะห์ดวงนี้
อืม
เออ แล้วผมก็คิดว่าถ้าจะมีสักเวอร์ชันหนึ่งของการที่เราพูดเรื่องวันโลกแตกกันเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้แบบอยู่ดีปุ้มอย่างนี้แต่มันคือชีวิตซึ่งยากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
น้ำท่วมที่มาทุกไม่รู้เดือนละครั้ง โรคระบาดซึ่งมาปีละสองครั้ง เออไฟป่าซึ่งทำให้อากาศข้างนอกมันแทบจะหายใจไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เออซึ่งถ้าระบบนิเวศเหล่านี้ fail เนี่ย ไม่มีทางที่ระบบนิเวศของเมืองจะอยู่ได้
อืม
แต่ตอนนี้เรายังมี buffer zone คือเราไม่ต้องไปคิดเรื่องระบบนิเวศของธรรมชาติมากขึ้น เพราะว่าเมืองเนี่ยดูดทรัพยากรเข้ามาปุ๊บเราไม่ต้องคิดแล้วว่ามาจากไหนอะไร เราใช้ได้เรื่อยๆ แต่พอมันไอ้ขีดจำกัดตรงนั้นมันเริ่มถึงอะเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มคิดแล้วว่าเราจะเอาน้ำมาจากไหน จะเอาไฟมาจากไหน จะเอาอากาศซึ่งเป็นของฟรีตอนนี้
อืม จริง
มาจากไหนนะฮะ
มุมมองเรื่องโลกแตกของพี่สิงห์ทำให้ผมหลอนมากครับเพราะ
<laughs>
อย่างของ บางท่านที่มาเป็น speaker ร่วมเรา อุกกาบาตซัดตุ้มอ่า Don't Look Up ตาย โลกบูร้อนตาย สงครามนิวเคลียร์ตุ้มตาย ของพี่สิงห์แบบมาแบบ feel แบบสำหรับผมผมฟังพี่นะ เหมือนผมกำลังโดนบี้กับเพดานโลกอะ
อืม
แล้วค่อยๆ crush ผมไปเรื่อยๆ crush ผมไปเรื่อยแล้วค่อยค่อยๆตาย
แล้วสุดท้ายแต่ผมว่าสุดท้ายมันยังมีคนรอดอยู่นะ
ทรมานสุดเลย
แต่ว่าต้อง ต้องปรับตัวกันเก่งมากๆอะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมดีใจมากๆ เหมือนผมได้คุยกับผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งความขัดแย้ง ทั้ง frontline นั่นนี่ผ่านพี่สิงห์ คนเดียว คือผมมีความรู้สึกว่าผมอยากติดตามผลงานพี่สิงห์ไปเรื่อยในการเล่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็เราอยากจะเก็บข้อมูลเหล่านี้เรื่องราวนี้ที่ในบางครั้งราคาที่ต้องจ่ายคือชีวิตคน
ครับ
คุณภาพ ความสูญเสีย
อืม
หรือแม้กระทั่งบทเรียนต่างๆที่ที่ผมรู้สึกว่าการทำงานที่พี่สิงห์เล่าออกมาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับมาย้อนดูตัวเองอย่างเคสหลายๆเคส ที่จริงๆแล้วเนี่ยใกล้ๆบ้านเราก็ไม่ได้มีการจัดการที่หนีจากเหตุการณ์ที่ไกลข้ามโลกไป ความขัดแย้งความรุนแรงต่างๆ พื้นที่ชายแดนเราที่อาจจะมีความสูญเสียมีแนวปะทะกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
สองศูนย์หกศูนย์ Mothership Talk Stage ก่อนวันสิ้นโลก
สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสายประวัติศาสตร์ สายดาราศาสตร์ สายทฤษฎีสมคบคิด หรือว่าสายลี้ลับนะครับ งานนี้งานของคุณเลยครับ
พบกับเวทีทอล์คครั้งยิ่งใหญ่จากไทยรัฐสตูดิโอ ที่จะพาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวคำทำนายวันสิ้นโลกจากหลากหลายตำนาน ตั้งแต่ไทยยันเทศ ประวัติศาสตร์ ยันอนาคต ดาราศาสตร์ ยันมิติแห่งโลกวิญญาณ
ย้อนรอยหายนะที่เคยถูกพูดถึงในหน้าประวัติศาสตร์ และการงัดทุกความถนัดของเหล่า speaker มาพูดคุยกัน
ไม่ว่าจะเป็นวิวัฒน์ พี่เผือกพงศธร ฟาโรห์ โจ้บองโก้ กรเคที และพี่ป๋องกพล เพื่อมองหาทางเอาชีวิตรอดของมวลมนุษยชาติ
มารวมตัวฟังกันแบบสดๆ พร้อมกับแสงสีเสียงตื่นตาตื่นใจในโรงภาพยนตร์สยามภาวลัย ณ พารากอนซีนีเพล็กซ์ครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ บัตรเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้วครับ ทาง The Concert นะครับ มาร่วมเป็นผู้รอดชีวิตไปด้วยกันครับ